สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องกิ๊ฟพาตะลุยนะฮะ วันนี้เราพามาแบบรวมมิตร รวมคลิปอาหาร เด็ดๆ รวมมิตรกันเลยนะครับ จานแรกนี้ก็คือ แกงมะเขือใส่ไข่ดาวนะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ อันนี้เป็นน่องไก่ทอดกรอบ ราดด้วยน้ำจิ้มไก่นะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยนะครับ ต่อไปเป็นแกงเขียวหวานใส่ปลานะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นครับ เราทำน้ำจิ้มมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ ทานแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นข้าวกล่องนะครับ กะเพราหมูกรอบนะครับ เขาให้เยอะแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านบ้านชาวนานะครับ คือก๋วยเตี๋ยวรวมหมูลูกชิ้นตับนะครับ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตับนะครับ เป็นตับหวานนะครับ แล้วมีของหวานมาตบท้ายด้วยนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้ ต่อไปแล้วเราไปต่อกันที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะครับ เราสั่งบะหมี่เหลือง หมูแดงต้มยำนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเช่นเคยนะครับ แต่เป็นตับล้วนนะครับ เป็นตับหวานล้วนๆเลยนะครับ น้ำตกนะครับ สีสันน่าทานมากเลยนะครับ อร่อยมากครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรวมหมูลูกชิ้นนะครับ จากร้านบ้านชาวนาครับ หรือเพจกินเส้นนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์